ณะที่หลายหน่วยงานสาธารณสุขในระดับท้องถิ่นหลายแห่งในจีนก็เริ่มให้บริการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งก็จะเน้นกลุ่มเปราะบางก่อนนั่นเองค่ะ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจีนเริ่มทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่สามให้กับประชาชนในสัปดาห์นี้โดยผู้ที่มีคุณสมบัติเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นต้องได้รับวัคซีนครบถ้วนนานเกินกว่า หก เดือนโดยมีการสงวนสิทธิ์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับกลุ่มคนต่อไปนี้นั่นคือบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้าผู้ประกอบอาชีพซึ่งต้องพบปะกับผู้คนจำนวนมากผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันและผู้ที่มีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศค่ะสำหรับวัคซีนที่จะใช้ฉีดกระตุ้นก็ได้แก่ซิโนแวค ซิโนฟาร์มจากทั้งฐานการผลิตที่กรุงปักกิ่งและเมืองอู่ฮั่นและแคนซิโนซึ่งเป็นแบบฉีดเข็มเดียวตั้งแต่ต้นและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีไวรัลเวกเตอร์โดยประชาชนจะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นยี่ห้อเดียวกันกับวัคซีนคอร์สแรกหรือคนละยี่ห้อแต่ก็ต้องเป็นวัคซีนแบบเดียวกันค่ะ ขณะเดียวกันมีรายงานออกมาจากเมืองกวางโจวและเมืองเซินเจิ้นในมณฑลกวางตุ้งเมืองซันย่าในมณฑลไหหนานหรือบนเกาะไหหลำและที่เมืองอู่ฮั่นในมณฑลหูเป่ยเริ่มทำการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมให้กับประชาชนในพื้นที่เช่นกันโดยสงวนสิทธิ์ให้กับกลุ่มเสี่ยงสูงก่อน
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ